เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ จะกลับกันแล้วเนาะ ถ่ายคลิป ชายทะเลให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ จะทุ่มแล้วนะครับ ผมก็มาเดินเที่ยวชายทะเล นะครับเพื่อเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆเราได้ชม ความสวยงาม ที่ทะเลหาดน้ำรินนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นป่าสนนะเป็นป่าสน ชายทะเลหาดน้ำริน ผมก็พยายาม ทำคลิป เพื่อจะได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ ทั่วโลกนะครับ ที่ระยองเราบ้านฉางนี่ก็จะเป็น ทะเลหาดน้ำรินนี้เพื่อนๆแล้วก็ทะเลหาดพยูนทะเลหาดพารานะครับ เป็นหาดแต่ละหาดก็จะสวยงามแตกต่างกันนะครับ มี เด็กๆมีประชาชนก็พากันมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวนะครับ ผมให้ดู ครับ ความสวยงามของทะเลเนาะ ก็จะมีประชาชน คนมาเที่ยวกัน บางคนก็ขี่รถใหญ่บางคนก็ขี่รถเล็กมาเนาะ น้องนนท์ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนาะ เนื่องจากมาจากทำงานเนาะมาจากทำงานเราก็แวะหน่อย เพื่อดูความสวยงามของหาด นะครับ ตอนนี้ก็ จะกลับแล้วเนาะก็เลยเก็บ คลิป มา ส่งต่อให้เพื่อนๆเราได้ชมกัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็เริ่มเปิดไฟแล้วเนาะตรงนี้เป็นถนนเลียบชายหาดนะครับตรงที่จอดรถนะครับจอดรถ เพื่อนักท่องเที่ยวมาก็จะได้มาจอดรถตรงนี้แล้วก็ ลงไปเที่ยวชายหาดเนาะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็พยายาม จะให้เพื่อนๆเราได้เห็น เนาะความสวยงาม แถวๆนะครับ แถวๆริมชายหาดเนาะ ครับประมาณนี้ นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆที่นะครับ น้องโขงก็ คลิปนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆมีโอกาสก็จะได้มาถ่ายทำ วิดีโอถ่ายทอดให้เพื่อนๆเราได้ชมกันทั่วโลกเนาะ นะครับ ผมก็จะ ทิ้งภาพไว้ที่ทะเลเนาะ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับ ตรงนี้เนาะ ความสวยงาม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ